<c oughs> คือมันแทบไม่เปลี่ยนอะไรเลยแล้วม,มันจะมีสกิน,นทำไมวะเอะดิ๊มแม็กดูแม็กดูเลยมึงเงียบเลยฟั ไม่พูดแล้วดีไม่คุดเงินอยากได้อะอ่ะ เออาร์กับสไนคอมปกติเลยเนะ <c oughs> น,นานะบบาเออาร์กับสไนเนะี่ยเฮ้ยไม่กดได้เรื่อยเรื่ยเลยไม่ไม่ไม่ให้ไม่คนนี้ใช่ไหมเออาร์ Ultimate accelerant here. Optics here. Go Extended heavy mag here. Level one. Oh... I need heavy ammo. Heavy ammo here. Yeah. Heavy, heavy ammo here. Yeah. <thrive> <Suspains> <tampoco tattoos> <Suge Broadway> <Sens> อ้าวเก่าอ่ะเพ huh? ื่อเชื่อว่าจะมีเซนทีเนลเะาเลยยังไม่หาเพืนเยยัง เก ah <really shocked. S 2> ็บแมกไวาอยู่เ้อ่าโอ้อ่าเก้าเก้านีเก้าเก้อ่าสามศนยหนึ่งวออ่าสามศนย์หนึ่งเปนทีเดียวเห็นไหม เื่อว่าเเจอมันไงลแต่เนี่ไม่เจอไม่เจอเลไม่ไม่เจอเงเขาเก่าไม่เห็เขาว่ตาสามศูนย์หนึ่งอ้สลับไปหมดเลยเจอแต่เราก็ต้องโอ้โห e อร้าเยังง Oh, you need, who are you? Medkit here. Got a hop up here. Got an extended sniper mag. Shield cell here. Care package is <coughs> being delivered. Looks like a care package is coming in. Big dang in that. you kill leader you d reckon we should head here shield battery here

ถ้าตรงนี้ใช้ได้มไหมโงคิดดึกมาดูให้มึงวิ่งแบบทะลุโลกกันจังวะ get your birthday present. Bang, kalau mau ikut mau orang nih ikut aja nanti bang. Aku pesering. ขึ้นไปเจอเลยแน่ยิงกันยอยู่ไม่ไกล Enemy shield reloading. Enemy shield broke. Firing. Very good. We finish off the whole right here. Good job. Enemies have been. Get that. Hostile spot. Yeah, but... More. Reload. Give me a sec. Recharging shields. The shields recharging. Let's explore this way. Bad boys for shooting at me. Here's John with your lead. Pop in the chimney. Backpack here. Level right. two. Fire. Double time in it. Just giving my shields a recharge. เควสเนี้อเริ่มมากระโหลกอสุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ในอย,อยู่ในหมดฝึกทุกอย่างหมดฝึกหมดเลยใช่ใช่ก็เมื่อกี้ทำที่มันเจอของสตอรีร่เนาะไอโรบ้าไปแล้วหาอสุดท้ายอยู่หรือยังไม่มามาหมดแล้วครบทุกอย่างหมดเลยต้องออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเข้าใหม่แล้ว กีเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสเก็ตทนไมาึงมีตัตูนีอยู่นี้

บางอบมอะไบมบบง่างบมบมังภาษามึงมึงไม่ดูเร <JI> ื่อง้ยไม่เชื่อกดินึกว่า Looks like you've been hitting the range. Replicator on its way down. Reload. Kelder. Who again? I need you here. That's a Reload. Reload. Wait. โอ้โหแม่งตัวเล็กมากเลย,ยต้องตรวจตุ๊กปิดเดียวอะมึงไม่เห็นเลยเมื่อกี้ มาล็กจะไปก็อ๋อเร็วสิเร็วสิอาเร็วสิเร็วสวเร็วสอาสิเริออาอาเร็วสิเอาเวสิเรเร็าเร็วสเเร็าเวาเร็วสิเร็็วสิเร็วสิออาเร็วสิาเร็วสิเร็

เอาอินเดียถูกต้องว่าเราไปกินอาหารอินเดียมาเราก็เลยเจอคนอินเดียถ้าเราไม่กินอาหารอินเดียเราก็ไม่เจอคนอินเดียหรอกอินเดียเฮ้ยถอยถอยได้ได้โอ้ต้องกดลันเองตอนนี้อะไรตอรี่ไฟนั่นของมังกรอ่ะ

To recharge. Give him a shield to recharge. Give him the

เอ็งจะก่อแดงก็ไม่ก่อแดงทีไม่ขาดอีกห้าสิบสองเนี่ย ไม่กอแดงที่ยิงไม่โดนเลย

getting a knee crash up hard the door how did you can? wow not a deal shields recharging 45 seconds rings just a hit oh oh sana คนอินเดียประทะอาหารอินเดียเราเหมือนกันไหมเกดเท่ไหมบนาบอย